รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนแหวนกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาดีๆบ่ายสองโมงห้าสิบแบบนี้ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ช่วงวันแห่งความรัก หรือวันวาเลนไทน์นั่นเองแหวนเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยกำลังมองหาสถานที่ที่จะไปสวีทกับคนที่คุณรัก หรือมองหาของขวัญแทนใจเพื่อมอบให้กับคนรักหรือคนพิเศษของคุณ แล้ววันนี้ค่ะรายการว้าวแหวนแหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปที่ที่หนึ่งนะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่มีการตกแต่งและดีไซน์ที่แปลกโดดเด่นและ unique ไม่ซ้ำใคร รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน จะเป็นที่ไหนตามแหวนไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแหวนก็อยู่กับคุณลักษณ์ณัฐพัฒน์สุริยะกำพลเจ้าของร้าน One Day Wallflower ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยขอถามคุณลักษณ์ก่อนว่า จริงๆแล้วคือเป็นสถาปนิกทำไมถึงมาสนใจการจัดดอกไม้ได้คะ
พอเราเป็นสถาปนิกเป็น interior เป็นสไตลิสต์เหมือนแบบพอจบงานเราก็เราก็รู้สึกว่าเออดอกไม้เนี่ยมันน่าจะเติมเต็มตัวงานของเราเนี่ยครับมันดูดีขึ้นมันดูสดชื่นขึ้นก็เลยก็เลยหาคนจัดดอกไม้มาจัดให้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยถูกใจก็เลยเลยเริ่มทำเองเราก็เลยเริ่มศึกษาแล้วก็เหมือนไปซื้อเองเราก็เลยเหมือนแบบอยู่ดีๆก็หลงเสน่ห์มันอะไรเงี้ย
แล้วอย่างของร้าน One Day Wallflower เนี่ยมีสไตล์การจัดยังไงเป็นพิเศษเอ่ยที่แตกต่างจากที่อื่นๆ
เอ่อจริงๆมันง่ายมากเลยอะเราเราไม่ต้องตั้งใจเราไม่ต้องอะไรก็ได้จริงๆแล้วธรรมชาติหรือว่าดอกไม้อะไรเงี้ยมันสวยของมันอยู่แล้วอะ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปจัดเราไม่ต้องไปไปเรียนหรืออะไรก็ได้
อืม
แค่แค่เด็ดเด็ดกำกำมันก็สวยแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราอะชอบในความเป็นเหมือนเป็นดอกไม้ป่าเป็น herb เป็นใบไม้เป็นดอกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะหน้าตาดอกไม้ที่เราเราเลือกหรือว่าเราเราหามาขายอะไรเงี้ยครับมันก็ก็คือมันเหมือนอะไรประหลาดเลยครับเราเอามาขายอะไรเงี้ย
<laughs> ชอบคำนี้ชอบแบบอะไรประหลาด
เอออะไรประหลาดอะไรแปลกอะไรเงี้ยเหมือนแม่ค้าเขาจะรู้ว่าไอ้น่าเกลียดน่าเกลียดนะครับเดี๋ยวร้านนี้มันก็จะมาซื้ออะไรเงี้ย
อ๋อ จริงเหรอ แต่ไม่น่าเชื่อนะความประหลาดความที่ที่คุณรักบอกว่าน่าเกลียดเอามารวมกัน
ฮะ
แล้วมันกลายเป็นช่อดอกไม้ที่มีเอกลักษณ์และมีความ unique ในตัวมากเลย
อืม
นี่ก็เป็นแบบ signature ของทางร้านเลยนะคะ ที่ชอบมากเพราะร้านนี้คือมีความแปลกตั้งแต่การตกแต่งรวมไปถึงดอกไม้ของร้านด้วยนะคะ และเห็นว่าร้านนี้เนี่ยมี terrarium ด้วยใช่ไหมเอ่ย
อ่าใช่ครับเนื่องจากเป็นคน
ค่ะ
detail ครับเราพยายามสร้างโลกใหม่ของเราแล้วก็ยิ่งยิ่งอยากเหมือนแบบย่อทุ่งดอกไม้ <laughs> ย่อโลกย่ออะไรของเราไปเก็บไว้ในขวดในโหลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ และ terrarium อันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกดอกไม้ได้ไหมคะ แล้วมันเก็บได้นานขนาดไหนเอ่ย
มันก็สวยได้ สามวันแบบอยู่ในครอบแก้วอะครับแล้วก็ไอน้ำมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วก็มันก็จะตามมาด้วยราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทดลองทดลองดูว่าจริงๆแล้วเหมือนจัดดอกไม้เสร็จแล้วเอาเอาแก้วเนี่ยมาครอบเออได้ประมาณสักสามวันแล้วที่เหลือเราต้อง
อ่า อ่า
เอาครอบแก้วออกเพราะต้องให้อากาศมันถ่ายเทบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอเปิดครอบไว้อะ แล้วก็ทิ้งไว้จนเหมือนแบบ ดอกไม้ทุกอย่างมันแห้งสนิทแล้วก็ค่อยเอาฝาครอบมาครอบไว้อะไรเงี้ย
อ๋อ แปลว่าสีสันอะไรทุกอย่างมันก็จะไม่ได้เหมือนเดิม ก็จะเป็นเหมือนดอกไม้แห้งอืมคือเป็นแบบว่าเป็นความธรรมชาติแล้วร้านนี้จะเน้นทุกอย่างที่แบบเป็นความธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่มัน ใช่
ก็เป็นศิลปะและความงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ terrarium อันนี้ และอย่างวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยไม่ทราบว่าทางร้านมีแบบว่าคอลเลกชันหรือดอกไม้อะไรพิเศษไหมเอ่ย
ก็มีครับจริงๆแล้วเราพยายามคิดเหมือนเป็นแบบคอลเลกชันหรือว่าคอนเซปต์ของทุกปีแต่ว่าเนื่องจากเราเปิดมาแล้วสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้เราก็เป็นปีแรกที่เราจะเริ่ม rerun เอาคอนเซปต์ที่เราชอบมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ก็คือปีนี้เราก็ใช้คอนเซปต์มันมันจะเล่าเรื่องของความรักที่มันมาจากเวลาแล้วก็แบ่งตามช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อห้าคอนเซปต์อันแรกก็คือมันเหมือนแบบรักแรกพบมันก็จะเป็นเหมือนแบบ The Lucky One ก็คือคุณเป็นผู้โชคดีหรือเป็นช่วง ที่จะเหมือนเป็นแบบ puppy love
อ๋อ
สีมันก็จะเหมือนเป็นแบบจะพาสเทลหน่อยหรือไม่ฉูดฉาดมากครับเพราะว่า
อื ม
ต่างคนก็ต่างเริ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เพิ่งแบบว่ารักรักแรกพบเพิ่งเริ่มเริ่มยังไม่ร้อนแรงเป็นสีแดงฉานอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ อ่าฮะ ใช่ครับ แล้วก็ช่อที่สองก็เป็นช่อสักช่วงเวลาสักสามปีเราก็ใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Love No ความรักที่มันจะก้าวข้ามไปแล้วมันจะมีความเซ็กซี่มันจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยจะมีความเป็นแบบสีสันฉูดฉาดขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ หมายถึงว่าสามปีนี่กำลังเป็นช่วงร้อนแรงเหรอคะหรือยังไงอ๋อค่ะ
ใช่ครับ <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็ช่อที่สามก็จะเป็น Seven Year
กำลังช่วงนี้แบบว่าจุดทางแยก
เวลา เออเวลาเราคุยก็เหมือนแบบเออเจ็ดปีอาถรรพ์อะไรเงี้ยครับอ่าฮะ
อ๋อ
Seven Year นี่มันก็เป็นเหมือนแบบช่วงวัดใจครับมันก็จะเป็นเหมือนแบบถ้ารักแล้วก็คือจะไม่เลิกแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าไม่รอดช่วงนี้ก็เลิกกันไปเลยอะไรเงี้ยฮะก็คือเป็นช่วง
อืม อ่าแล้วดอกไม้ออกมาเป็นยังไงดีถ้าอย่างนั้น
เออใช่มันก็คือเหมือนเป็นแบบแดงก็แดงไปเลยขาวก็ขาวไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไปเลยใช่ครับ
อ๋อคือชัดเจนต้องไปสักทางโอ้
มันเป็นเป็นเหมือนมันเป็นช่วงที่เหมือนต้องเสี่ยงแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าฮะ
อ๋อคุณต้องไปสักทางละคุณจะมาแบบแบบว่าแบบงงๆไม่ได้
ใช่ครับ อ่าฮะ แล้วก็ช่อที่สี่มันก็จะเป็นสักสิบปีแล้วอะไรเงี้ยสิบปีขึ้นไปเราก็เหมือนใช้ชื่อว่า
อ๋อ
Surprise but not surprise มันก็เหมือนเป็นแบบเซอร์ไพรส์แฟนอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเอาจริงๆแฟนก็รู้อยู่แล้วว่า
สิบปีคงจะทำคล้ายๆเดิมเริ่มหมดไอเดียแล้ว
ก็สิบปีแล้วเออเออมันรู้อยู่แล้วว่าเออคือเหมือนแบบตั้งใจเซอร์ไพรส์ยังไงกูก็เดาได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะเป็นเหมือนแล้วก็ช่อที่ห้ามันก็ชื่อ
<laughs>
Love ก็คือก็จะรู้แล้วอะก็คือ
อืม
อยากจะอยู่กันด้วยไปนานๆจนแก่เฒ่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบออกแนวธรรมชาติอะไรอย่างงี้นิดนึงคือคือมันจะนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม มันจะนิ่งๆเป็นรักที่มั่นคงแล้วอุ้ยชอบมากเลยว่าแบบน่าว่าใครที่อยู่ใน
ใช่ครับ นะ
stage ไหนของความรักเป็นช่อดอกไม้ที่บ่งบอกถึงอารมณ์
อืมคอนเซปต์นี้ลูกค้าอาจจะจำได้แล้วก็เอ๊ะแต่ว่าคุณก็ต้องเปลี่ยนช่วงเวลาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอ้อ
โอ เพราะร้านเปิดมาสิบปีถ้ามีใครที่ซื้อรุ่น
ใช่ฮะ
Puppy Love ไปตอนนี้นี่ต้องไปรุ่นเอ่อรุ่นสี่แล้ว
อืม ใช่อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าอยู่กันมาสิบปีขนาดนั้นอีกสิบปีถ้าคอลเลกชันนี้กลับมาใหม่ก็จะกลายเป็นคอลเลกชัน Love อะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงหน้าไปลิ้มรสความอร่อยกับเมนูของทางร้าน Wallflowers Cafe จะมีอะไรบ้าง และจะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ